ขอแนะนำตัวค่ะ รมนาสินธิพงศ์ค่ะ หรือพี่อีทของทุกคนนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาสก็คือคุณทิพย์สีตาโชติคีรีวันค่ะ เป็นนางฟ้าผู้ใจดีนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะ ที่ลืมไม่ได้ก็คือบอสของเราเองนะคะ ก็คือคุณแอนพลอยโพมโชติคีรีวันค่ะ อีกท่านหนึ่งที่จะเอ่ยไม่ได้ก็คือคุณเอฟบี้ แล้วก็ทีมนักพัฒนาของท่านนะคะ วันนี้ได้โอกาสมาไวจอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอเล่าว่า เดิมทีเป็นคนนราธิวาสนะคะ ปากใต้นะคะ แล้วก็ อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่แหละค่ะ ก็เลย <laughs> ได้รู้เกี่ยวกับน้ำบูดูนะคะ แล้วก็ได้ทานกันแบบทุกเช้าที่ใต้เขาก็ทานกันนะคะ ตัวเองพอจบจากการศึกษาแล้วก็ได้ไปทำงานแรกก็คือเป็นลูกจ้างนะคะ หลังจากที่ทำเป็นลูกจ้างแล้วก็มามีครอบครัวเลยย้ายถิ่นฐานมาอยู่ภาคกลาง แต่ก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่า ในช่วงที่แต่งงานตอนนั้นก็ปี 30 นะคะ ก็ขอเงินสามีใช้อะค่ะ ก็จนปี 40 ก็คือต้มยำกุ้งใช่ไหมคะ ช่วงนั้นก็เกิดวิกฤตกับ กิจการของ ที่บ้านสามี เราก็เลยเอ๊ะจะเปิดอะไรดี <laughs> จะทำอะไรดี ก็เลยเปิดร้านอาหารค่ะ ลงทุนก็ประมาณ 200,000 แต่ว่าณตอนนั้นน่ะนะคะ 200,000 นี่เยอะนะคะ ตอนปี 40 แล้วดิฉันก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ อาหารเราก็เลยต้องจ้างเขาอะค่ะ เขาเรียกว่าจ้างลูกจ้าง จ้างกุ๊กอะค่ะ แล้วก็มาครูพักรับจำจากกุ๊กบ้างอะไรบ้าง แต่ทำไปทำมามันก็ไม่ตอบโจทย์เรานะคะ ก็เลยค้นหาว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรบ้างนะ ก็มีคนมา <coughs> เสนอขายประกัน เราก็บอกว่าโอ้ประกันเนี่ย มันก็น่าลองเนาะดิฉันก็เลยลองไปเรียนไปสอบดู ก็สอบได้ค่ะ ก็เลย ออกไปขายประกันด้วยนะตอนนั้นนะคะ ขายอาหารไปด้วย ทำไปทำมาประกันเราก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ขายแต่เฉพาะของตัวเอง แล้วก็ ของญาติญาติได้แค่นั้นนะคะ แล้วก็เพื่อนที่สนิทกัน แต่เราขายคนอื่นที่เราไม่รู้จักเนี่ยไม่ได้ไม่เป็นนะคะ จนวันหนึ่งก็ <coughs> มารู้จักกับลูกค้าของเราเองเนี่ยแหละค่ะที่เป็นลูกค้าร้านอาหาร เขาก็มาบอกว่ามันมีงานงานหนึ่งนะเขาทำกันแบบได้เดือนละเป็นล้านเลย เราก็เลยอ่ะเป็นอะไรนะทำไมมันทำได้เยอะขนาดนั้น ไปดูก็เป็นงานเครือข่าย ก็เลยหลงไหลกับเครือข่ายเลยทิ้งกระทะตะหลิวเลยค่ะปิดร้านอาหารมาทำเครือข่าย ก็ทำก็แบบทำเป็นม้าหลับปางเลยนะคะทำแบบทำตัวเดียว ทำจนทึ่งจนแบบ สูงสุดนะคะตำแหน่งสูงสุดที่บริษัทมี ก็พิชิตทุกท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะคะตอนนั้นเราต้องมีค่าใช้จ่าย แล้วก็ พอได้ประมาณ10กว่าปี บริษัทเปลี่ยนแผนค่ะปรับราคาสินค้า แล้วก็ เปลี่ยนปรับการตลาด เราก็เลย เสียหายตรงที่ทีมงานหายเกือบหมดเลยค่ะ เอ๊ะจะทำอะไรดีอายุก็เยอะแล้วใช่ไหมคะเครือข่ายก็เบื่อเบื่อที่จะต้องไปตื้องอขอขายอะไรประมาณนั้นนะคะจะมาเจอคุณทิพย์สิตาเนี่ยค่ะก็ได้โอกาสทำ Oxcash แต่ Oxcash ที่มารู้เนี่ยมันไม่เหมือนกับงานที่เราทำเดิมๆเลยนะคะมันเป็นเขาเรียกมิติใหม่จริงๆเลยค่ะด้วยทางคำศัพท์ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ หมายถึง วิวัฒนาการใหม่ล้ำเลยอะค่ะมาเจอแบบไม่มีตัวกลางโอ้โหว้าวเลยมาเจอแบบ อะไรนะแผนการตลาดที่แบบ ไม่เคยเจอค่ะมีแผนการตลาดแบบนี้ด้วยที่ช่วยกันจริงๆเหมือนหุ้นส่วนจริงๆอะค่ะแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ว้าวมากก็คือสมมุติว่าเราเนี่ยมีทีมงานที่เป็นเพชรแล้วก็เก่งนะคะ ยังไงรู้ไหมคะจากด้านซ้ายสมมุติว่า เป็นแผน binary ใช่ไหมคะเขาอยู่ด้านซ้ายเราแล้วเขาเป็นเพชรอย่างเงี้ย เชื่อไหมคะถ้าเขาเต็ม เวลา rebooking นะเขาก็จะมาเกิดเป็นด้านขวาเราอีกสมมุติว่าชื่อหนึ่งนะคะข้างซ้ายก็หนึ่งข้างขวาก็หนึ่งดิฉันว้าวเลยว่าโอ้โหมีคนเดียวเราก็รอดได้แล้วล่ะอะไรประมาณนั้นนะคะไอแผนการตลาดตรงนี้ดิฉันก็เรียนอย่างลึกซึ้งเลยว่าโอ้โหมันสุดยอดมากๆยิ่งถ้าใครแบบ up slot สูงๆไปตั้งรอหรืออะไรประมาณนี้นะคะโอ้โหเหมือนเราไปดักทางสมมุติว่าเป็นทางน้ำอะค่ะว่าน้ำมันจะต้องไหลมาทางนี้แน่ๆเหมือนเราไปดักทางเอาอ่างเอาอะไรเอาโอ่งเอาอะไรไปดักไว้ได้เลยค่ะนั่นหมายถึงว่า เมื่อไหร่ที่คุณ up slot ขึ้นไปนั่นคือรายได้ของคุณรอไว้เลยอะค่ะก็เลยแบบ ทึ่งมากๆว่า มันอาจจะเป็นดวงหรืออาจจะเป็น บุญของเรานะที่มาเจอแบบอุ้ยทำไมมันว้าวได้ขนาดนี้แล้วก็ทำกันแค่แบบ สั้นๆง่ายสบายด้วยเหมือนที่ว่านะคะว่า30แล้วมันก็ rebooking นั่นคือรายได้เราเกิดขึ้นอีกแล้วแล้วลงทุนแค่ครั้งเดียวโอ้ยมันเป็นความที่สวยงามจริงๆก็เลยแบบหลงไหลว่าสุดท้ายไม้สุดท้ายของฉันแน่ๆเลยต้องทำอยู่ที่ Oxcash นี่แหละค่ะรัก Oxcash แล้วก็ UBT ทีมมากๆเลยนะคะขอบคุณและคืนใหม่เจอกันที่ความสำเร็จสล็อต15ค่ะทุกคนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ